สวัสดีครับ หมู่เอ๋พาเที่ยวนะครับ วันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศใช่ไหม
เจน ก็คือชมบรรยากาศ แล้วก็ วันนี้อากาศมันก็เริ่มร้อนเล็กน้อยนะแล้วก็จะเล่นน้ำด้วยนะครับท่านผู้ชม
ใช่
แต่ว่าท่านผู้ชมเห็นอันนี้ไหมครับ ลำธารนี้ไหมท่านผู้ชม
ลำธารครับสวยมาก
ซึ่งเป็นลำธารที่ ไหลมาจากต้นน้ำธรรมชาติแต่ว่าเราจะตามไปดูต้นน้ำของมันว่าเป็นยังไง
ใช่
นะท่านผู้ชม แล้วก็น้ำเนี่ยใสมากๆเลยนะ
สวยมากนะ
หมูดูดิ หมูเอ๋
น้ำใสมากครับท่านผู้ชม
เอาหมูเอ๋ดูใสจริงนะ
เนี่ย มองเห็นก้อนหินเลยครับท่านผู้ชมเนี่ย
ใช่ ไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราลองรีบไปกันเลยนะ
ใช่ครับ
ก่อนที่จะไปก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยครับหมู่เอ๋พาเที่ยวแล้วก็
เจเอ็นอารมณ์ดีนะครับ
ใช่ครับวันนี้เรามาด้วยกันนะครับท่านผู้ชมโอเคครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะมี เพื่อนๆจ่าเอ๋ตามมาด้วยนะ
ใช่ครับก็
เดี๋ยวเรารอตรงนี้แหละรอก่อนแล้วก็มาถึงเราค่อยไปเนาะ
ฝาก ใช่ครับ โอเคครับ ติดตามเลยครับโอเคขอบคุณมากครับ นี่เด็กๆเล่นน้ำแล้วท่านผู้ชม เด็กๆเล่นน้ำเสร็จแล้วก็ จะถึงคิวพวกผมแล้วนะใช่ไหม
น้ำเย็น ใช่แต่ว่าเราจะไม่เล่นตรงนี้ป่ะ
เราไม่เล่นตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปลึกๆหน่อย
เราน่าจะไปเล่นข้างบน ใช่
ก็จะได้เป็นธรรมชาตินะครับท่านผู้ชม
น้ำใสนะดูดิท่านผู้ชมดูน้ำใสนะ
น้ำใสมากมองเห็นหินเลยนะใช่ไหม
ใช่ เด็กอยู่ที่นี่ก็ดีนะแบบดีกว่าในเมือง
ใช่ครับมันเป็น
ก็คือในเมืองนี่หันเล่นน้ำอย่างนี้ไม่เจอนะ
ใช่คือมันเป็นน้ำสะอาดนะน้ำพวกนี้นะเขาใช้ดื่มกินนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ใช้อาบนะครับ
ใช่
ก็ดื่มกินได้ใช่ไหมน้ำใส
ใช่ดูดกินได้เลย
ใช่
เด็กๆที่นี่แข็งแรงนะเพราะว่าเขาได้ทำอะไรหลายอย่างในแต่ละวันได้ออกกำลังกายได้ยกน้ำได้เล่นน้ำเห็นไหม
ใช่ ใช่
จะเป็นเด็กที่แข็งแรงเป็นพิเศษโรคภัยจะไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ
วันนี้ก็อาจารย์ชัยก็ พานำเที่ยวนะครับ วันนี้
ใช่ครับ
นี่พานำเที่ยว
อ๋อบรรยากาศดีมากบอกเลย
โอเคเดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อครับ
ไม่ได้ก็ต้องได้
นี่ครับ เป็นน้ำผ่านนะครับท่านผู้ชม เป็นทางน้ำผ่านครับ คือน้ำตัวนี้เขาใช้อาบใช้กินได้นะครับท่านผู้ชมคือเป็นน้ำที่สะอาดครับ เฮ้ยจักจั่นบินมาเนี่ย
สะอาดมาก
สะอาดมากนะน้ำใสมาก มองเห็นหินเลย มีปลาไหมอาจารย์ชัย
มีนะ
นี่หมาของเราก็เริ่มร้อนนะครับท่านผู้ชม ดูหมาเล่นน้ำ เขาน่าจะร้อนนะหมา เอาหมอบหมอบหมอบดิหมอบ หมอบหมอบลงหมอบลง
หมอบ
เฮ้ยมันเชื่อฟังว่ะอาจารย์ชัย
พาออกด้วยอ่ะ
เราฟังออกด้วย
ลุก
ลุกลุกลุกอ้าวไม่ลุกว่ะ
ลุก
สั่งหมอบได้แต่สั่งลุกไม่ได้ เหมือนทหารเลยนะสั่งหมาหมอบไปเลย
ลุก
นี่หมาเขาก็เล่นน้ำนะครับท่านผู้ชม
ล้อเนี้ยเดือป่า
คืออากาศ บริสุทธิ์มากครับท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นวิถีชาวบ้านนะครับท่านผู้ชมที่เขาทำไร่ทำสวนอยู่ในป่านะครับท่านผู้ชม บรรยากาศดีมากครับ ดูเจ้าดำ ดำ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  ไปแล้ว
ไม่รอแล้ว
ไม่รอ อ๋อเขาน่าจะเป็น หมาเขาอะเนาะ นะครับท่านผู้ชมก็เรา วันนี้เราจะ ไปเล่นน้ำใช่ไหมครับจ่ากัก
โอ้ท่านเนี่ยเขาไปอยู่เขาช่วยอ่ะ
เอ้ ก็บรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชมก็ วันนี้เราจะไปไหนครับจ่ากัก
ไปหาพี่น้องฐานพันเรานะครับ อยู่ที่ฐาน2กุลกรรม
อ๋อใช่เขาเราไปประสานงานใช่ไหมวันนี้
เฮ้ยห้าวเลยนะในหมู่บ้านเดี๋ยวเขาก็ด่าให้แบบ
เสียงดัง
บอมด่า
นี่หมูไม้มาเล่นน้ำนะครับท่านผู้ชม นี่หมูไม้เล่นน้ำนะครับ บรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชม นี่หมู่บ้านของเรา นี่ FC ติดตามนะครับวันนี้ FC บอกว่าให้โดดน้ำได้ไหม
ไม่ได้เลย
เอ้ย ไม่กลัวเปียกนะพี่บอม โอ้โหสุดยอดมาก ไม่กลัวเปียกครับ เพื่อท่านผู้ชมนะครับ วันนี้คลิปนี้เราก็จะไปเล่นน้ำนะท่านผู้ชมคลิปนี้ นี่
คลิปนี้อาจจะสั้นต้องขอโทษ FC ด้วยนะครับ ไว้ติดตามตอนต่อไปนะครับ